ได้เห็นแล้วครับเพิ่งได้เห็นเมื่อนานมานี้เองครับจริงๆแล้วผมก็เสียใจครับเสียใจอยู่แล้วครับเสียใจแล้วก็ถ้ามีอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจะพยายามปรับแล้วก็แก้ไขให้เท่าที่ผมทำได้ที่สุดนะครับ
มันบั่นทอนเราเยอะไหมคะ
มันบั่นทอนใจไหม เจออย่างนี้
ก็ถ้าถามว่าบั่นทอนไหม <laughs> ก็บั่นทอนบ้างครับแต่ว่าผมก็แต่ผมก็ยังโชคดีที่ยังมีทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจอยู่ผมว่าดีใจครับดีใจที่ทุกคนยังคอยสนับสนุนอยู่ทุกคนยังคอยรักคอยห่วงใยอยู่
อยากจะบอกอะไรกับคนที่ตั้งอันนี้ขึ้นมาแบบเหมือนกับ
ผมว่าจริงๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณเขามากกว่านะครับเพราะว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มองผมในอีกมุมหนึ่งที่คอยติคอยชมคอยผมว่าผมรับคำติคำชมทุกคนอยู่แล้วครับถ้ามีคำติก็ยิ่งดีเพราะเราจะได้ปรับปรุงตัวเองที่
อ่า
อืม
อันไหนที่ไม่ดีหรือว่าอันไหนที่ไม่ดีเราก็ปรับปรุงได้แก้ไขได้ครับ
กระแสที่เกิดขึ้นมามันไม่ได้มาจากตัวเราแต่มันมาจากคนนอกของเรา
ก็จริงๆแล้วผมก็มีแค่เป็นนักแสดงนะครับก็มีหน้าที่แค่ทำงานละครแล้วก็ทำงานอะไรที่ทำให้ได้ความบันเทิงกับคนดูอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะคุยกับทาง พี่ปิ๊กน้องผู้จัดการผมครับแล้วก็ได้ว่ากันอีกทีหนึง
ครับส่วนตัวอย่างเจมส์กลัวไหมว่าทั้งสองฝั่งทั้งคนที่แบบสนับสนุนเรากับฝั่งที่แบบแอนตี้เราเนี่ยเขาจะมาตีจะมาอะไรกันเออ
ตีกันเองเออ
ก็อย่าตีกันเลยครับอย่าตีกันเลยครับเพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ มีโอกาสได้เข้าไปดูสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าช่วงนี้แบบว่าละครเร่ง on air กันเยอะเกือบทุกเรื่องเหมือนกันครับแต่ก็ดีใจครับดีใจที่ แต่ก็เนาะอย่า ทำอะไรกันเลยนะครับ
ไม่ได้ follow ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ follow ไม่ได้ follow ครับ
อืม
แต่เจมส์คะเห็นบอกว่าผู้ใหญ่จะต้องเรียกคุยเพราะว่าเรามีข่าวเฉาเยอะอะไร
ก็ยังไม่ได้มีเรียกคุยเลยครับผมก็ยังทำงานของผมที่กองละครอะไรอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ พอดีว่ายังไม่ค่อยได้คุยกับพี่ปิ๊กเหมือนกันเพราะพี่ปิ๊กกลับไปหาแม่มาที่อุดรครับแล้วเพิ่งกลับมาวันนี้ก็เพิ่งได้เจอกันก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันเลยครับ
อืม
เขาบอกว่าปัญหาต่างๆมาเพราะผู้จัดการก็เลยอาจจะแบบว่าอยากเปลี่ยนตัวอะไรอย่างนี้
อืม
คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามีเรื่องอะไรก็คงจะเข้ามาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันมากกว่าครับ
ครับ
อืม
ไอ้แล้วอย่างเรื่องพี่นุ้ยเหมือนหลายคนว่ามันจะจบแต่มันก็ยังไม่จบครับมันยังไงครับตอนนี้เราอยากยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับเรื่องแล้วก็อยากให้ ก็ ต้องขอโทษอีกทีหนึ่งครับถ้าเกิดว่ามีอะไรหรือว่าใครไปว่าหรือว่าโทษมาก็อาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ คือผมว่าอยากจะขอโทษจริงๆครับแล้วก็คงไม่มีเรื่องอะไรที่มากกว่านี้หรอกครับในเรื่องนี้
อืม ทางเราได้บอกกับแฟนคลับเราเองไหมถึงเรื่อง
ใช่
ยังไปด่าจะไป พาดพิงเขาอยู่อะไรเงี้ย
คง ส่วนตัวผมแล้วก็ยังไม่ได้บอกอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วแฟนคลับผมว่าก็มีก็น่ารักนะครับตอนที่ผมเจอที่แฟนคลับที่เขามาตามผมตามกองถ่ายอะไรเงี้ยครับก็เขาก็เป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับ
อืม
ครับจนมันมีถึงว่าตั้งทีมทนายยื่นโนติสฟ้องร้องอะไรกันจริงหรือเปล่าครับ
อืม
โอ้ยมันตลกมากเลยครับพี่เรื่องนี้คง
อ่า
อืม
เป็นไปไม่ได้หรอกครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า อ่า
ได้ไปถามพี่ปิ๊กนะว่าตรงไงมีข่าวนี้ออกมาอย่างเงี้ยเออ
เออมันมีข่าวนี้ออกมาอะไรอย่างนี้
ก็พี่ปิ๊กก็ได้เมื่อกี้ครับเมื่อกี้เขาว่าพูดในห้องตอนที่ผมแต่งตัวแต่งอะไรอยู่กำ
อ่า
ลังทำแต่งตัวอยู่เขาก็บอกว่าโอ้ยไม่ครับเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าตอนเขาอยู่อุดรนะครับตอนนั้นแต่ว่าสัญญาณมือถือก็ยังไม่ดีอะไรเงี้ยอยู่ที่บ้าน
อืม
อ่
เขา
แต่เหมือนมีข่าวเหมือนทนายโทรไปหาทางนุ้
า
จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทนายเคยไปจริง
คง ไม่ใช่หรอกมั้งครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆครับไม่ทราบจริงครับ
คิดไหมคะว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้
โอ้ยก็ตอนแรกก็คงไม่ได้คิดหรอกครับไม่ได้คิดหรอกครับแต่
อืม
ก็ไม่อยากให้มันไปมากกว่านี้แล้วเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆครับ
อ่า ครับ
เจมส์หวั่นไหมคะรุ่นพี่ในวงการเขาจะแบบต้องเกรงเราขนาดต้องยกมือไหว้เราเหมือนที่พี่หนุ่มพูด
ว่า
โอ้โห ผมเวลาผมเจอใครผมก็ยกมือไหว้อยู่แล้วครับยกมือไหว้ทุกคนแล้วก็คือคงไม่มีรุ่นพี่คนไหนไหว้รุ่นน้องหรอกครับ
อืม จนตอนนี้มันลามถึงป้าแจ๋วอีกคนนึงมีป้าแจ๋วเข้ามาด้วยเราได้ไปคุยกับป้าแจ๋วบ้างหรือยังหรืออะไรยังไงบ้างครับ
ก็ได้แล้วครับก็มีโอกาสได้ไปโทรหาแกตอนวันแม่เนาะก็ไปสามวันแม่กับแกด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วป้าแจ๋วเขาก็ไม่ได้มีอะไรครับ
อืม
ก็พูดแล้วก็พูดในส่วนของเขาไปครับแต่ว่าก็ผมก็ยัง happy กับป้าแจ๋วมาก
เขามีให้คำแนะนำหรืออะไรกับเราบ้างไหมคะ
ก็ให้มีให้กำลังใจครับแล้วก็มีให้คำแนะนำแล้วก็ มีแค่นี้แหละครับก็พูดจากันปกติว่าเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ
คนมองว่าจริงๆแล้วเหมือนป้าแจ๋วมาปกป้องเรานิดนึง
นึงอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่หรอกครับเพราะว่าก็ผมว่าป้าแจ๋วเขาพูดในสิ่งในมุมมองของเขา
อืม
มากกว่าครับมากกว่าครับก็เป็นเรื่องของป้าแจ๋วเขา
ครับจนตอนนี้เขาบอกว่าจากเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมีเขาบอกว่าเป็นการขบวนการจะล้มเราอะไรเงี้ย มีอักษรย่อออกมาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็นั้นก็ไม่ทราบจริงๆครับแต่ว่าก็ต้องรอดูผมต่อไปครับเพราะว่าตอนนี้กำลังแบบผลิตละครอยากให้ทุกคนได้เห็นกันก็มีละครหลายๆเรื่องครับแล้วก็มีหนังด้วย
อาจจะเพราะว่าช่วงนี้เราโฆษณาเยอะด้วยหรือเปล่าเพราะแบบตัวที่4ตัวที่5แล้วอะไรอย่างงี้
ก็มีอยู่เท่านี้แหละครับก็3-4 ตัวเองครับ
เขาบอกคนที่ออกมาล้มเจมเป็นผู้ใหญ่ในวงการด้วยรู้สึกกลัวไหมคะ
ก็ ผมว่าผมก็เป็นแค่เด็กตัวเล็กๆในวงการครับก็ขอให้โอกาสผมเท่านั้นแหละครับ
เราเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ไหมคะสำหรับกระบวนการล้มเจมส์
ไม่เคยครับเพิ่งเคยได้ยินที่นี่แหละครับก็เคยได้ยินที่นี่แหละครับ
เครียดไหมคะพอมีข่าวมาแบบเขาจะล้มเรา
ก็ผมว่ามันผมทำหน้าที่ส่วนของผมมากกว่าครับถ้าส่วนเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรผมแค่อยากแสดงละครแล้วทุกคนสนุกกับการที่ได้ดูผมก็ happy แล้วครับ
ต้องระวังตัว
อยากไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างไหม หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจบ้างไหม
ก็จริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบธรรมะอยู่แล้วครับ
เขาบอกเหมือนมีแกนนำมาค่ะในเพจแอนตี้เจมส์จิว่ามีมอมาออ่างปอปาอะไรอย่างเงี้ยเจมส์ว่าไงบ้างคะ
ปอป่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นอักษรย่อเลย
ก็ไม่ทราบครับไม่ทราบจริงๆว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้าไปดูจริงๆครับ
เอาธรรมะเข้าข่ม
แบบนี้เราต้องไปปรึกษาผู้ใหญ่ไหมคะว่ามีกระบวนการแบบล้มเลิก
ก็ไหนก็คงเป็นเรื่องผู้ใหญ่แหละครับเพราะว่าผมก็ยังเป็นเด็กเพราะว่าเราก็ยังไม่
อืม
ผมรู้สึกว่าผมก็ทำหน้าที่ส่วนของผมมากกว่าครับ
เจมส์เหนื่อยไหมคะมีแต่ข่าวเช้าๆพักหลังๆนี้
เออ
ผมไม่ค่อยได้ดูข่าวจริงๆครับเพราะว่าช่วงนี้แบบว่าเร่งเร่งถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวจะมีละครที่กำลังออนแล้วก็มีหนังที่โหเรียกว่าคือช่วงนี้ถ่ายหนังกับละครนะครับสองสามเรื่องเนี่ย
บอกว่าเวลา
ก็ 7 วันเลยครับ
มีคุณแอนตี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัวเราแต่มันเกิดจากคนที่ดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยเจมส์คิดว่าไงไหมคะ
ก็เดี๋ยวต้องเป็นส่วนของพี่ปิ๊กนะครับที่เขาพูดคุยกันเองครับ
แต่มีบางกระแสเขาบอกว่าเราเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้าถึงตัวยากมันเลยมีออกมาโจมตีอยู่เรื่อยๆ
โอ้ยก็เข้าถึงตัวง่ายครับง่ายก็
อ่า
แต่ต้องได้แบบว่าเล่นอะไรได้เลยครับ
เคยมีปรึกษาผู้จัดการไหมคะเรื่องที่แบบว่าการที่เราโดนแอนตี้เจมส์จิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีแล้วเหมือนเราไม่รู้เรื่องแต่ว่าทางผู้ใหญ่เขาทราบอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าพี่ปิ๊กเพิ่งได้กลับมาเองครับก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายครับ
จาก ถึงเรื่องของพี่หนุ่มลูกพี่หนุ่มอะค่ะเราได้เห็นบ้างหรือยังคะ
ก็ได้เห็นแล้วครับเพิ่งเมื่อวันก่อนเองครับ
เป็นไงบ้างตอนก็แบบเป็นข่าว
มันรู้สึก
ก็ผมว่าก็ ต้อง ผมว่า ก็ต้องเป็นเรื่องของพี่หนุ่มเขาอะไรครับแต่ก็ต้อง ขอบคุณพี่หนุ่มเขาด้วยที่คอยสั่งสอนเราหรือไม่ก็มีอะไรที่ไม่ดีแล้วก็บอกกล่าวกันได้
อยากจะฝากบอกแฟนคลับไหมคะที่แบบหลับหูหลับตาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ มันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับในเรื่องนี้ที่ประเด็นที่เกิดขึ้นมาครับ
ต่อไปอาจจะต้องเดินไปหรือนั่งรถเมล์ไปทำงานไปเรียนไหมจะได้เข้าตัวง่ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะปกติผมก็ใช้รถนู้นรถนี่ไปเหมือนกันนะหรือว่า นี่ไงก็เนี่ยอยู่กันเต็มเลยแต่ว่าก็ไม่ยากหรอกครับ
คิดไหมคะว่าเราจะข่าวเฉาสกัดดาวรุ่งในตอนนี้
กลัวไหมแบบการสกัดดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกไปครับเพราะว่าผมแบบว่า อยากจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับอยากจะเล่นละครอยากจะมีสมาธิกับมันมากกว่า
ตอนนี้เครียดไหมอะตอนนี้มีวิธีเครียดหรือมีคนให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็มีเครียดบ้างครับมีคนให้กำลังใจเยอะแต่ว่าคือด้วยความที่ผมเป็นนักแสดงอะครับเวลาที่เข้าเซตหรือว่าอะไรที่ต้องใช้สมาธิมันก็ไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทำให้งานออกมาไม่ดี
เราคิดว่าเราดังเร็วเกินไปเหมือนกว่าคนอื่นเขา
ก็คงไม่หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆผมในห้างคุณชายเขาก็ดังเหมือนกันก็ดังพอๆกันแหละครับ
อย่างวันนี้มีห้างคุณชายไปออกงานแต่เราไม่ไปคนเดียวเขาบอกว่าเราไม่ยอมไปเพราะว่าเราไม่รับงานอย่างนี้
คือจริงๆแล้วผมวันนี้ในวันนี้ผมมีละครเรื่องทองเนื้อเก้าครับกับพี่ออฟแล้วก็เป็นวันที่ปิดกล้องด้วยปิดกล้องแล้วทองเนื้อเก้าก็เลย ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วครับไปไหนไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็
เพราะว่าไม่ใช่งานพรีเซนเตอร์เราเลยไม่ไปใช่ไหม
ก็เป็นเรื่องของเวลาจริงๆครับอย่างที่บอกไปแล้วก็คือเป็นกองพี่ออฟด้วยก็แบบว่าสนุกครับก็เลยยังอยู่กับพี่ออฟครับ
เจอข่าวเฉาขนาดนี้เราต้องปรับตัวมากขึ้นไหมคะเจมส์
ก็จริงๆแล้วผมก็เป็นปกติของผมอยู่แล้วครับก็เป็นแค่แบบว่าเด็กแบบว่าบื้อๆคนนึงอะไรเงี้ยก็เป็นปกติครับ
พี่ปิ๊กมีสอนหรือว่ามีอะไรแนะนำให้เราดูไหมคะ
ก็แนะนำครับแนะนำก็เพราะว่าพี่ปิ๊กเขาก็บอกตลอดครับว่ามันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองแหละเขาก็บอกมาครับแต่ก็ผมว่าทำตัวปกติของผมเลยครับ
ถ้าเกิดข่าวลุกขนาดนี้กลัวไหมคะว่าจะดังเร็วไปเร็ว
ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าผมแบบว่าตั้งใจทำละครจริงๆละครจริงๆครับ
โอเคนะโอเคนะคะโอเคนะ
พี่ขอสกู๊ป อย่าเพิ่งพูดต่อดาวกระจาย ที่ไม่พูดต่อดาวกระจายนะคะ
เจมส์ไอเทียลูกเจมส์ครับ
ยิ้มจากซ้ายไปขวาลูก
เจมส์ครับเจมส์
ข้าพเจ้านางสาวยาทิพย์รัชปานขอถวายพระพรสมเด็จพระราชินีนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับคนไทยเป็นนานๆนะคะ